สวัสดีค่ะ วันนี้อยู่กับเซลล์เอิญเพชรยนต์นะคะ จะมาแนะนำตัวรถนะคะ คันนี้เลยเป็นในส่วนของ Toyota Revo นะคะ เป็นเครื่อง สองจุดสี่ ตัว E นะสำหรับลูกค้านะคะที่กำลังหากระบะแคปนะคะ สอง ประตูพร้อมใช้งานนะคะ ราคาถูกคุณภาพเกรด A แนะนำตัวนี้เลยนะคะ เพราะว่าตัวนี้นะคะเป็นตัว Hilux ตัวสูงนะ มาพร้อมกับตัว Prerunner นะคะที่ลูกค้าได้มาด้วยตัวนี้นะคะราคาตั้งอยู่ที่ สี่แสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน บาทนะคะ เลขไมล์คันนี้ถือว่าสมกับปีรถนะคะ ตัวนี้ปี สองพันสิบหก เลขไมล์เพียง สองแสน นิดๆนะคะ ถ้าเฉลี่ยรายปีนะคะ ตกปีละ สามหมื่นหกพัน นะ สามหมื่นหกพัน กิโลเมตรนะคะ เป็นรถใช้งานนะสำหรับตัวนี้ เดี๋ยวพาชมภายนอกแล้วก็ภายในกันเลย ตัวนี้นะคะมาพร้อมกับตัวไฟนะคะ multi-reflector นะคะ กระจังหน้าโครเมียมสี่เส้นนะ โลโก้ของ Toyota อยู่ตรงกลางเลยนะคะ กระจังหน้าด้านล่างนะคะ เส้นลาดยาวนะคะ เป็นสีดำ ป้ายทะเบียนก็เป็นป้ายทะเบียนนี้เลยนะ มาพร้อมกับไฟตัดหมอกนะคะ ที่ได้มาเรียบร้อยเลยนะคะสำหรับรถนะคะ ที่พร้อมใช้งานเลย พาชมรอบๆคันของคันนี้กันเลยนะ มาพร้อมกับตัวแรกเลยนะคะ ที่เราจะเห็นก่อนเลยนะ มาพร้อมกับตัวแม็กนะคะ ตัวนี้นะคะเป็นแม็กของ Toyota นะคะ เดิมๆเลยนะ แล้วก็ตัวน็อตนะคะ เป็นน็อตห้ารู มาพร้อมกับตัวยางนะคะ เป็นยางของดันลอปสัปดาห์ที่ สี่สิบสี่ ปี สองพันยี่สิบ นะคะ เท่ากับว่าลูกค้านะคะ ได้ปียางใหม่ด้วยนะ เป็นตัวรถนะคะที่ภายในเดิมๆนะคะ โครงสร้างทุกอย่างเดิมๆเลย ตัวน็อตภายในไม่มีน็อตหลวมน็อตขยับนะคะ รอยแต้มสีนะคะ จากโรงงานทุกอย่างภายในเดิมๆเลย ตัวนี้นะคะมีตัวบันไดนะคะ ที่ติดตั้งมาให้เวลาขึ้นรถเรียบร้อยนะคะ โลโก้ของ Hilux นะคะ อยู่ด้านข้างของตัวรถเลย กระจกรถนะคะ เป็นโครเมียม มาพร้อมกับไฟเลี้ยวนะคะ กระจกมองข้างติดตั้งมาให้เรียบร้อยเลยนะ ที่จับประตูรถนะคะ ก็จะเป็นโครเมียมเช่นเดียวกัน ตัวกระจกนะคะ เป็นกระจกเดิมแท้จากโรงงานนะคะ ต้องมีโลโก้ของ Toyota เลย Toyota นะคะ กระจกเดิมๆ รอบคันของคันนี้นะคะ ด้านหลังก็ พื้นที่เก็บของนะคะ เก็บสัมภาระค่อนข้างกว้างขวางนะคะ ขึ้นชื่อนะคะสำหรับตัวรถที่เป็นแคปเลย ตัวนี้นะคะ ที่เติมน้ำมันจะอยู่ด้านซ้ายของตัวรถนะคะ ทรงเป็นสี่เหลี่ยมเล็กๆนะ เรามายางเส้นถัดมานะคะ ก็จะเป็นยางดันลอปเช่นเดียวกันนะคะ ตัวน็อตหกรู เป็นยางปี สองพันยี่สิบ นะคะ สัปดาห์ที่ สี่สิบสี่ ภายในของคันนี้นะคะ เม็ดอาร์คอยู่ครบเลย โครงสร้างด้านในนะคะ โครงสร้างเดิมๆเลยนะ ในส่วนของตัวยางอะไหล่นะคะ จะอยู่ด้านล่างที่อยู่ด้านหลังของตัวรถนะ มีตัวน็อตนะคะ ไม่มีน็อตหลวมน็อตขยับ พร้อมกับสติกเกอร์ของตัวรถนะคะ เป็นตัว Prerunner มาพร้อมกับไฟท้ายด้านหลังนะคะ เป็นไฟ แอล อี ดี นะ แล้วก็ตัวรถนะคะ มีโลโก้ของ Toyota อยู่ด้านหลังเลย ที่จะเปิดประตูด้านหลังนะคะ ก็เป็นโครเมียมเช่นเดียวกัน ขาบันไดขึ้นนะคะ ติดตั้งมาให้เรียบร้อยนะคะ พร้อมกับโครเมียมนะคะ ที่มากับตัวรถนะ เดิมแท้จากโรงงานนะคะ แล้วก็โลโก้นะคะของ Hilux นะคะ ตัว E แล้วก็ Revo เลย ด้านหลังของคันนี้ก็ถือว่ามีพื้นที่เก็บของให้เยอะมากๆเลยนะ ลูกค้าได้ไปนะคะ คุณภาพตัวรถ รับประกันนะคะว่าตัวสวยจริงนะคะ เรามายางเส้นถัดมาเส้นที่สามนะคะ ก็จะเป็นยางของดันลอปเช่นเดียวกันนะคะ ตัวนี้นะคะ ตัวยางก็เป็นยางปี สองพันยี่สิบ สัปดาห์ที่ สี่สิบสี่ เหมือนกันเลย ภายในของคันนี้นะคะ เม็ดอาร์คอยู่ครบนะ โครงสร้างเดิมๆนะคะ เพื่อการันตีนะคะว่าตัวรถไม่เคยชนหนักพลิกคว่ำตีลังกาอย่างแน่นอน ทุกอย่างภายในเดิมๆนะคะ ไม่มีน็อตหลวมน็อตขยับนะ สำหรับคันนี้นะคะ ขาขึ้นบันไดนะคะ ก็จะเป็นที่ขึ้นให้สำหรับตัวสูงนะ กระจกเดิมแท้นะคะ จากโรงงาน กระจกเดิมๆนะคะ ให้ลูกค้าดูจังๆเลยนะว่าตัวรถนะคะ สภาพที่เข้ามาเดิมๆนะคะ โลโก้ Hilux อยู่ด้านข้างทั้งสองฝั่งเลย เรามายางเส้นสุดท้ายกันนะคะ ก็อยู่ด้านขวาคนขับนะคะ ตัวน็อตห้ารู มาพร้อมกับตัวยางนะคะ ที่เป็นยางของดันลอปเช่นเดียวกัน ปีของตัวรถก็ปี ยี่สิบ สัปดาห์ที่ สี่สิบสี่ เหมือนกันเลยนะคะ ทั้งสี่เส้น โครงสร้างภายในนะคะ ก็โช้คเดิมๆนะคะ เดิมแท้จากโรงงานนะคะ น็อตเดิมเลยนะ ไม่มีน็อตหลวมน็อตขยับเลยนะคะ สำหรับตัวนี้ก็ถือว่าเป็นรถพร้อมใช้งานเลยนะคะ ภายในก็ทนทานมากๆเลย เดี๋ยวพาลูกค้าไปชมภายในของคันนี้กัน พาลูกค้ามาชมนะคะ ในส่วนของภายในคันนี้กันนะคะ คันนี้มาพร้อมกับพวงมาลัยมัลติฟังก์ชันนะคะ เชื่อมต่อบลูทูธ รับสาย วางสายนะคะ ผ่านโทร อ่า ผ่านตัวรถได้เลย หน้าปัดของคันนี้นะคะ ก็จะมีเซ็นเซอร์บอกนะคะว่า ตัวนี้ประตูรถเปิดอยู่นะ อย่างเงี้ยค่ะ เลขไมล์นะคะ ไมล์แท้ไมล์เดิมนะคะ สำหรับตัวนี้ มาพร้อมกับหน้าปัดนะคะ เป็นหน้าจอนะคะของ ดี วี ดี เลย แล้วก็ตัวนะคะที่ใช้งานก็จะเป็นระบบแบบสัมผัสหมดเลยนะ ถือว่าสะดวกสบายนะคะ วิ่งต่างจังหวัดวิ่งทางไกลก็ใช้งานได้เลย ตัวนี้นะคะมาพร้อมกับตัวแอร์หมุน แอร์หมุนนะคะ มีที่วางแก้วให้สองฝั่งนะคะ วิ่งต่างจังหวัดนะคะ บอกเลยว่าสะดวกสบายมากๆ เพราะว่าตัวรถนะคะที่ลูกค้าใช้คันนี้นะคะ ก็มาพร้อมกับเกียร์ออโต้ขั้นบันไดนะ มีที่วางโทรศัพท์วางกุญแจให้นะคะสำหรับตรงนี้ คอนโซลด้านข้างนะคะ ก็มีพื้นที่เก็บของให้นะคะ มีที่อิงไหล่ด้วย แล้วก็มาพร้อมกับตะเข็บด้ายสีขาว ที่เบาะก็จะเป็นเบาะหนังนะ ออกเป็นสีน้ำตาล สำหรับคอนโซลด้านบนนะคะ ก็จะเป็นสีดำ ตัดตะเข็บด้ายสีดำเช่นเดียวกัน ตัวนี้นะคะมาพร้อมกับที่เก็บสัมภาระด้านบน ภายในก็มีที่เก็บของให้เยอะมากๆ เป็นแบบกดนะคะ มีเล่มคู่มือสมุดรับประกันให้ทุกอย่างนะคะ อยู่ครบเลย สำเนาตัวรถนะคะ ก็จัดเตรียมไว้ให้เรียบร้อยเลยนะสำหรับตัวนี้ ภายในนะคะ ตัวนี้เป็นเบาะหนังนะ เบาะหนังออกสีน้ำตาลตะเข็บด้ายสีขาวนะคะ ที่อิงไหล่หรือว่าฝั่งประตูนะคะ ก็จะเป็นสีดำตัดสีน้ำตาลเลย เป็นพร้อมกับ มาพร้อมกับตัวกระจกนะคะ ที่เป็นบานเลื่อนอัตโนมัติด้วย สำหรับตัวนี้ก็เป็นรถที่ภายในก็ดูดี perfect เลยนะ มีไฟส่องแผนที่ให้นะคะ แล้วก็ที่ใส่แว่นตา มีที่บังแดดให้นะคะ ใส่เอกสารได้ ตัวนี้ก็สติกเกอร์ยังติดมาให้ลูกค้าอยู่นะ แล้วก็มีตัวกระจกนะคะ ที่ติดตั้งมาให้เรียบร้อย มีไฟส่องแผนที่ให้ตรงกลางนะคะ สำหรับด้านหลังก็จะมาพร้อมกับวิทยุที่ติดตั้งมาให้ฝั่งประตูนะคะ ในรถมีทั้งหมดสี่ตัว มาพร้อมกับที่นั่งนะคะ ด้านหลังก็จะเป็นเบาะหนัง เช่นเดียวกันมีพื้นที่ body ค่อนข้างที่จะกว้างอยู่นะคะสำหรับตัวแคปคันนี้นะ เดี๋ยวพาลูกค้านะคะ ไปชมห้องเครื่องยนต์คันนี้กันเลย พาลูกค้ามาชมนะคะ ในส่วนของห้องเครื่องยนต์คันนี้กันนะคะ ตัวเครื่องคันนี้ก็เป็นเครื่อง สองจุดสี่ ตัว อี นะ เครื่องยนต์นะคะ ภายในยังเดิมๆนะคะ โครงสร้างทุกอย่างเดิมๆหมดเลย รอยแต้มสีนะคะ จากโรงงานภายในนะคะ เม็ดอาร์คเรียงกันสวยๆเลยนะคะ เม็ดอาร์คนะคะ เพื่อการันตีว่าตัวรถนะคะ ไม่เคยชนหนักพลิกคว่ำตีลังกาอย่างแน่นอน เม็ดอาร์คนะคะ ยังอยู่ครบนะ โครงสร้างนะคะ ตัวน็อตนะ น็อตเดิมนะคะ โครงสร้างภายในเดิมๆเลย เม็ดอาร์คอยู่ครบนะคะ ตัวน็อตก็เป็นน็อตเดิมนะคะ น็อตเดิมๆไม่มีน็อตหลวมน็อตขยับนะคะสำหรับตัวนี้ ฝากระโปรงนะคะ ในส่วนของตัวโครงสร้างนะคะ ฝากระโปรงก็เป็นฝากระโปรงเดิมๆนะคะ เม็ดอาร์คอยู่ครบนะ เม็ดอาร์คอยู่ครบนะคะ เพื่อการันตีว่าตัวรถไม่เคยเดินชนหน้าอย่างแน่นอน มีแผ่นกันความร้อนติดตั้งมาให้ลูกค้าเรียบร้อยเลยนะสำหรับตัวนี้ โครงสร้างเดิมๆนะคะ คันนี้ก็ยังว่างอยู่ด้วยนะสำหรับลูกค้าที่กำลังสนใจตัวรถคันนี้นะคะ ยังว่างอยู่รอลูกค้ามาจับจองนะ ตัวน็อตเดิมๆนะคะ สภาพของคันนี้นะคะ ถ้าให้ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ก็เอาไปเลย เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะคะสำหรับความเรียบร้อยของตัวรถ โครงสร้างเม็ดอาร์คอยู่ครบนะคะ ตัวแบตก็ได้แบตใหม่ด้วยนะสำหรับคันนี้ สวยๆ เดิมๆเลยนะคะ สำหรับลูกค้านะคะที่กำลังสนใจ Toyota Revo คันนี้นะคะ บอกเลยว่าค่อนข้างถูกคุณภาพเกรด A นะคะ ราคาคันนี้อยู่ที่ สี่แสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นนะคะสำหรับลูกค้าที่กำลังสนใจตัวรถคันนี้นะคะ ติดต่อหาเอิญได้เลยผ่านเบอร์โทร ศูนย์ เก้า เจ็ด หนึ่ง หก เก้า สาม แปด แปด สี่ ได้เลยนะคะ หรือจะแอดไลน์ผ่านเบอร์โทรเบอร์นี้ได้เลยนะสำหรับคลิปนี้นะคะ ลูกค้าอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ